สวัสดีครับท่านผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพรัก วันนี้นะครับก็จะมาขอหยิบยก เล่าประวัติของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม หากพร้อมแล้วก็ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม เกิดเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตำบลบ้านคา อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เป็นบุตรของนายปาและนางปัด มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมทั้งหมดเจ็ดคน หลวงปู่ตื้อเป็นลูกคนที่ห้า ในญาติทั้งหมดของหลวงปู่ตื้อ นับเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกับวัดมาก มีความฝักใฝ่ต่อพระพุทธศาสนา ถ้าลองสังเกตให้ดีในบรรดาญาติของท่าน ถ้าเป็นชายล้วนก็จะมาบวชเป็นพระภิกษุ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะยอมสละบ้านเรือนมาบวชเป็นชีพราหมณ์จนหมด ก่อนที่หลวงปู่ตื้อจะมาบวช ได้มีนิมิตมาบอกท่านมากมาย เช่นในคืนก่อนที่ท่านจะบวช ท่านได้ฝันเห็นถึงชีปะขาวมาถึงสองคน และท่านยังฝันอีกว่า ท่านได้ฝันเห็นพระภิกษุที่น่าเลื่อมใสอีกสองรูป ท่านคิดว่าเป็นผู้วิเศษ จึงได้เข้าไปกราบนมัสการ และนิมิตครั้งสุดท้ายนี้ มีพระภิกษุท่านหนึ่งได้เข้ามาพูดกับท่านว่า หนูน้อยเจ้ามีพละกำลังแข็งแรงมาก เท่านั้นเองพระท่านก็หายไป ท่านก็มีความมั่นใจ เพราะท่านเชื่อว่าวันนี้จะมีเรื่องดีที่ท่านจะได้บวชตามใจปรารถนา จะได้มีการประพฤติธรรมอย่างจริงจัง และปู่ของท่านเองก็อยากให้ท่านบวชเป็นพระภิกษุมานานแล้ว ท่านจึงตอบรับคำปู่ทันที และได้เข้ารับพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บวชได้สิบเก้าพรรษา ก็ญัตติใหม่ในธรรมยุตตกนิกาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลวงปู่ตื้อได้เริ่มเรียนศึกษาคัมภีร์มูลกัจจายในสมัยนั้น โดยมีพระอาจารย์คานเป็นเจ้าสำนัก หลังจากออกพรรษาได้เพียงหนึ่งพรรษา ท่านก็ได้เดินทางไปศึกษาพระธรรมที่วัดโพชัย ตำบลท่าอุเทน จังหวัดนครพนม หลวงปู่ท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน รวมระยะเวลาสี่ปี ก็จบหลักสูตรมูลกระจาย ที่ได้รับฉายาว่านักปราชญ์ ด้วยความที่ท่านเป็นคนที่ใฝ่ในการเรียนรู้อยู่ในสายเลือด ท่านก็ได้ตั้งใจศึกษาต่อไป หลวงปู่ท่านได้เปลี่ยนใจปฏิบัติออกธุดงค์ ปฏิบัติกรรมฐาน เพราะเป็นกิริยาของท่านอยู่แล้ว และต่อมาท่านก็ได้เดินทางไปประเทศลาว ก็ขยันเดินทางไปศึกษาพระธรรมต่อ ไม่มีวันหยุด และก็ได้ไปหลวงพระบาง ไปเจอชีปะขาว ไปดูสมบัติในถ้ำ ชีปะขาวก็สอนว่า ถ้าคนเราพยายามทำสิ่งที่เราต้องการแล้ว สิ่งนั้นก็จะมาเร็ว แล้วก็ได้เดินทางไปยังประเทศพม่า ก็ได้ไปศึกษาวิชาอาคมกับพระเถระในพม่า และก็ได้เดินทางกลับสู่ประเทศไทย ต่อมาท่านมีอาการอาพาธและถึงมรณภาพเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถพระบพิตร รวมสิริอายุได้ แปดสิบหก ปี บวชในพระมหานิกาย สิบเก้า พรรษา ธรรมยุตได้ สี่สิบหก พรรษา ครับผมนี่ก็เป็นประวัติพอสังเขปของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโมนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรัก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ จะไม่เจาะลึกลงไปมากกว่านี้ ครับขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงสุดท้ายของคลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงด้วยละกันจากทีมงานสุขใจไปด้วยกันครับผม หากมีการผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ หากทางเราพูดผิดหรืออามีการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมต้องขอประทานอภัยมาณตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แหล่งที่มาอ้างอิงจากวิกิพีเดียนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยกันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัยทุกท่าน